กล้วยใส่ไก่
ครับท่านผู้ชมครับผมดรกรสุขเกษมนะครับ วันนี้มา แนวแปลกนิดนึงนะครับมาสนใจวิถี ชาวบ้านหรือวิถี คนไทยนะครับ ที่ได้ เป็นอยู่กัน มีการละเล่นมีการ ทำกับข้าวมีอะไรต่างๆน่าสนใจนะครับวันนี้เรามาเลือกนะครับให้สอดคล้องกับ เกี่ยวกับการเกษตรผลผลิตทางการเกษตร ก็คือนำมาประกอบอาหารนะครับ เราเล็งเห็นว่าสูตรต่างๆที่ มี การทำ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานหรือว่า ทำภายในครอบครัว ทำกันมาอย่างยาวนานนะครับจนลูก โต เรียนหนังสือ จนมีงานทำเป็น ข้าราชการเป็น รัฐวิสาหกิจอะไรต่างๆได้ดิบได้ดีกันนะครับ วันนี้ เราจะมาพบกับ คุณป้านะครับที่นาลับแลงนะครับคุณป้าพยนต์เอี่ยมอ่อนนะครับ อายุ ประมาณ แปดสิบสามขวบนะครับ <laughs> เขาเรียกว่าสาวอ้อๆเนาะ <laughs> แปดสิบสามขวบครับนี่ครับ วันนี้จะมาทำการประกอบอาหาร เขาเรียกว่า อะไรครับเมนูอะไรครับวันนี้
แกงหยวก
แกงหยวกนะครับ
ไก่ไก่ป่า
แกงหยวกใส่ไก่นะครับ
อืม
โดยเฉพาะ ไก่ป่าจะอร่อยมากนะครับ ได้มีการเตรียมเครื่อง ครัวนะครับแต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าในการไป นำหยวกมาแกงเนี่ยเราจะดูว่ามีอะไรนะมียอด
ยอดยอดอ่อนที่พัน
อ๋อยอดอ่อนจะขึ้นมาให้เราเห็นชูขึ้นมานะครับไม่ใช่ ต้นกล้วยที่มีลูกแล้วนะครับเป็นต้นกล้วยเขาเรียกว่ายังหนุ่มยังสาวเนาะ เป็น เอ่อละ
มี มีใบอ่อนโผล่มาพันพัน
อ่า ลำต้นประมาณสัก เท่าเท่าขาเนี่ยเนาะ
ทับขา
อ่าประมาณเนี้ยนะครับอย่างกล้องแพนไปตรงนู้นหน่อยนะครับ ลำต้นประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้นะครับ หลังจากนั้นเราก็มาปลอกนะครับ
ปอกหั่น
อ่าปลอกให้เหลือ
แล้ว
ไส้
อ่อน
ด้านในไส้อ่อนด้านในเนาะของของกล้วย
อืม
แล้วก็หั่นนะครับ หั่น
ใช่แต่มันจะไม่ดำ
อ่า หั่นเสร็จ เราก็มีการนำ อาร์ ดี สองห้าห้าหนึ่งนะครับ มาแช่นะครับ อ่า เดี๋ยว ต้นมานี่หน่อย แกะ แล้วก็ทำการ ปริมาณ หนึ่งซีซี สองซีซี เดี๋ยวเราจะทำให้ท่านผู้ชมเห็น นะครับ ให้สอดคล้องกับวิทยาศาสตร์รุ่นใหม่นะครับ วิทยาศาสตร์รุ่นใหม่ก็คือมีการแช่ผัก เพื่อเพิ่มคุณภาพของ หยวกนะครับเขาเรียกว่าหยวก นะครับต้นกล้วยมาสับๆเนี่ย เขาเรียกว่าหยวกนะครับ
ครับ
หรือ หนังตะลุงเขา เขาก็จะเอาหยวกมา ไว้นะครับ ก็จะมีการเสียบหยวกนะครับ <laughs> อ่าจะให้หยวกไม่ดำนะครับ
จะให้หยวกไม่ดำ เสริมมาดีสองห้าหนึ่ง
อาร์ดี สองห้าหนึ่ง นะครับผลิตภัณฑ์ผึ้งทำจากนมผึ้งเกสรผึ้งจะสกัดพิเศษเป็นเทคโนโลยีชีวภาพใส่ลงไปแช่ประมาณ ไม่นานนะครับประมาณไม่ ยี่สิบนาทีนะครับได้ผลละแช่แล้วทำไงต่อครับ
แกง
ไม่มี ไม้ปั่นเอาเอาใยเหรอ
ยายเอามือ
อ๋อ
ยายเอามือทำนี่
อ๋อ อ่า จะมี ต้นหยวกถ้าถ้าสับแล้วเขาจะมีใยนะครับต้องเอาใยออกนะครับอันนี้ผ่านการ พันใยออกหมดแล้วนะครับ อันดับ ต่อไปก็คือ ตั้งหม้อ กะทิใช่ไหมครับ
จ้า
อันนี้ใช้กะทิประมาณเท่าไหร่ครับ
ครึ่งกิโล
กะทิครึ่งกิโลน้ำแล้วครับ
น้ำ
หรือว่าเราคั้นกะทิไปด้วยแล้วก็
อืม
บีบ เอาน้ำด้วย
อ่า
โอเค อันนี้กะทิสำเร็จรูปนะครับครึ่งกิโลโอเคครับ ต่อไปครับ หลังจาก ตั้งกะทินะครับและเรามีการ เครื่อง พวกพริกพวกอะไรนี้ใส่อะไรบ้างครับ
ข่า
อ๋อนี่นะครับใส่ข่า
ใส่ตะไคร้
ข่าอ่อนเลยครับ โอเคใส่เยอะไหมครับข่า
พอสมควร
พอสมควรตะไคร้ นะครับ
หอมกระเทียม
หอมกระเทียม โดยโดย เหมาะสมนะครับ
กระชาย
แล้วมีกระชายด้วยนะครับแกงหยวกต้องมีกระชาย ใบชะพูนะครับ แล้วก็
ใบชะอม
ชะอม หอมแดง นะครับ นี่นะครับก็
โขลกโขลกน้ำพริกพริก
โขก โขกให้เรียบร้อยนะครับใช้พริกพริกใหญ่นะครับพริกพริกแดงใหญ่ นะครับแล้วก็มีใบมะกรูดด้วยนะครับเนี่ย
ใบมะกรูดไม่เอาใส่ใส่แกง
ใส่ อ๋อไม่ไม่ได้ใส่โอเค โอเคครับหลังจากนั้นเราก็มาโขกนะครับโขกโขกนานไหมครับ
นาน
นานใช่ไหมฮะ
จนละเอียด
จนละเอียดโขกจนละเอียดนะครับ อ่าอันนี้อันนี้มีการโขกแล้ว
อืม
อ่า ทำมานานยังครับยาย
โอ้ทำตั้ง นานแล้ว
อ๋อนานตั้งแต่เป็นสาวแล้วมั้งเนาะ
<laughs> ตั้งเป็นสาว
อืมพ่อแม่ก็ ทำทำให้เราก่อนเราก็
เออ เวลาเวลามีงานบวชงานแต่ง
อ๋อ แสดงว่าฝีมือดี ชาวบ้านเขาเชิญไปเป็นกุ๊กใหญ่เลย
จ้ะ
นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมสูตรนี้เป็นสูตรที่ชาวบ้านยอมรับนะครับแกงหยวก แกงหยวกเอ่อ ลองลอง search หาข้อมูลดูนะครับว่าแกงหยวกมี ส่วนประกอบอะไรบ้างครับนะครับวันนี้เราก็ให้ให้ทำสดๆเลยเป็นกิจกรรมนะครับ
เคี่ยวกับหัวกะทิ
ครับโอเคเคี่ยวกะทิเลย
อืมเปิดแก๊ส
เปิดเปิด ต้นต้นเปิดแก๊สให้ คุณแม่พยนต์นี่ยังเดินเหินได้สะดวกสบายเนาะ
อืม
ปลูกต้นผักต้นอะไรได้ไหมเนี่ย
ได้
อ๋อ ครับคุณแม่พยนต์นี่ก็เป็น แม่ของเพื่อนนะครับก็ วันนั้นไป เที่ยว ได้ไปชิมอาหารเลย ชวนคุณแม่พยนต์มาทำอาหารโชว์เลยนะครับ ก็มีอีกอย่างก็คือปลูกพลูไว้เนาะ ปลูกงาม
ถู
งามมากเลยเนาะ ใช้ตัวนี้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ใช้ อาร์ ดี สองห้าหนึ่งใช้กับพลู
ในหมู่บ้านเคี้ยวหมากอยู่คนเดียวครับ
อ่า <laughs> อ่านี่แหละครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ เด็กนะครับ คงไม่เคยเห็นการเคี้ยวหมากแล้วครับ ก็มีนี่แหละครับมีให้เห็นละวันนี้ก็มีการเคี้ยวหมากแล้วก็มีการแกงหยวกให้ ให้ชมนะครับ ไฟไฟติดเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่ติดหรอ
ติดติดไหมติด
ติด
ติดละเป็น
หืม
อ้าว
ไม่ติด
ต้นไฟไม่ติด
ต้นต้น ใช่ไหม ติด ได้ยินเสียง
ชื่อจ๊ะ
แต่เรามองไม่เห็น <laughs> ครับก็นี่แหละครับ ช่วงนี้ก็ใกล้เที่ยงนะครับหลังจากที่เรา รอ แกงนะครับเราก็จะ เตรียม นะครับ อาหารนะครับจะได้ทานข้าวเที่ยงเลยนะครับทีมงานวันนี้จะมีการปลูกทุเรียนกันด้วยนะครับ คน คนแถวนี้ รู้จักแม่พยนต์เยอะเนาะ
จ้ะ
ในนาม ทำอาหารอร่อย ตามงานต่างๆนะครับก็มี ทำอาหารพื้นพื้นเมือง
อืม
มีมีทำอะไรบ้างเนี่ยครับเนี่ยไออาหารพื้นเมืองมีแกงหยวกมี
แกงหยวก แกงบอน
มีมีแกงบอนด้วย
เออ
นะครับ อ่าระหว่างที่รอ อ่าให้กะทิเดือด เรามาคุยถึงบอนหน่อยครับ
อืม
บอนนี่เอามายังไงครับ
ไปตัดมาสดๆแล้วก่อไฟ
เขา
เผา
เขาเรียกบอนอะไรครับบอนหอม
บอนหอม
บอนหอมที่ขึ้นตามลำน้ำนี่นะ
จ้ะ
อ๋อแล้วก็เอามาเผา
เผาให้ไหม้เผาให้ไหม้เลย
เผาไหม้เลย
จ้ะ
แล้วก็เหมือน เผามะเขือได้ไหม
จ้ะ
อ่าเผา
เผาให้ไหม้แล้วพอ
อ่า
ทิ้งไว้เย็นแล้วก็ลูดเอา
อ๋อ
นั้นออกที่ดำ
รูด
ที่ไหม้ดำออก
อ๋อรูดแล้วก็จะได้เป็นชิ้นแบบนี้นะ
อ่าเป็น ชิ้นที่ยังไม่ได้
อ่าแกงบอน เออแบบนี้เลย
อืม
นะครับ นี่คือบอนบอนเอ่อคล้ายๆใบใหญ่ๆเนาะอ่าลองไป
อืม
search หาในอินเทอร์เน็ตนะครับ อ่าบอนหอม
อืม
เราก็เอามาทำประกอบอาหารได้ เขาเป็นเป็นที่นิยมของชาวบ้านเหมือนกันเนาะแกงบอนนี่นะแกงบอนแกงหยวกนี่เป็นหลักเลย
อืม เป็นหลัก
เพราะว่าประหยัดด้วย
<laughs> งานบวชงานแต่งมีทุกครั้ง
<laughs> ใช่ใช่คือได้จำนวนเพราะว่าคนเยอะนะครับ
อืม
และรสชาติอร่อย
จ้ะ
เอ่อ ทานกับข้าวเอ่อร้อนๆนะครับแกงบอนนี่เราจะใส่อะไรบ้างครับนอกจากบอนเอาใส่หมูใส่ไก่หรือ
ใส่หมู
อ๋อแกงบอนนี่เราจะใส่หมู
เออ น้ำพริกก็เหมือนกันกับแกง
อ๋อ
แกงหยวกเหมือนกันใส่ข่าตะไคร้ใส่
สูตรสูตรเดียวกันเลย
ชุดเดียวกันสูตรเดียวกัน
อ๋อเพราะฉะนั้นก็เลย อ่าแกงหยวกเสร็จก็แกงบอนต่อเลยใช้น้ำพริกชุดเดียวกันเลย
จ้ะ จ้ะ
แต่ แกงแกงหยวกจะใส่ไก่
แกงหยวกใส่ไก่
ททำไมแกงหยวกไม่ใส่หมูล่ะ
<laughs>
<laughs> มันไม่เข้ากันใช่ไหม
เข้ากัน
แกงบอนต้องใส่หมูนะครับ หมูนี่จะมีมันด้วย นะครับ นี่นะครับ น้ำพริกนี่
ลงมือแกง
ได้เตรียมมาเรียบร้อยนะครับ
ตำเมื่อกี้นี่เนี่ย
อ่า อ๋อ
<laughs>
<laughs> ตามเมื่อกี้เพราะว่า อ่า ระหว่างที่รอครับอ่า คุณแม่พยนต์เขาก็ได้ตำน้ำพริกเรียบร้อยแล้วก็มีการใส่เข้าไปประมาณสองทัพพีเนาะ
อืม
ใส่ ต่อ
ใส่ดูก่อนถ้าไม่เผ็ดก็เติมเอา
อ๋อแล้วแต่รสชาติที่ชอบนะครับ
จ้ะ
กะทิก็ประมาณครึ่งกิโลกะทิพร้อมอ่า
หัวกะทิ
พร้อมเลย
อืม
หัวกะทิแหละ พอกะทิเดือดปุ๊บแม่พยนต์เขาก็ใส่ ใส่ น้ำพริกเลย ประมาณสองทัพพีหรือท่านใดที่ ทานเผ็ดก็ใส่เข้าไปสามทัพพีเลย
<laughs> แล้วไก่
อ่าเขาเรียกว่า ประกอบอาหารตาม
อืม
ความต้องการนะครับ ไม่ได้มีสูตรอะไรมากมายดูสีสันเอาแล้วก็ ใช้สัมผัสเอาใช้ความชำนาญเอานะครับ วันนี้เราก็อยากจุดประสงค์หลักเราอยากให้ทุกท่านได้ความรู้ จุดประสงค์สองก็อยากให้รู้จักคุณแม่พยนต์นะครับเพราะว่า ชาว นารับแรงนี่รู้จักกันแล้ว มี ท่านอื่นยังไม่รู้จักนะครับ มา สอบถามมาหาได้นะครับมาขอสูตรได้ <laughs> ท่านใดที่จะเปิดร้านขายแกงบอน แกงหยวก ก็มาสอบถามสูตรได้นะครับเพื่อ พัฒนานะครับวิถีไทยให้เข้มข้นแล้วก็ให้คงอยู่ นะครับ เนี่ยโอ้โหไฟแรงไปเปล่าครับ
ไม่แรง
อ๋อ ใช้ไฟกลางนะครับ ก็ เดือด รุนแรงเหมือนกัน
ไก่ไก่ป่า
ใช่ ครับ
ต้องคั่วก่อนล้วนล้วน
อ๋อ ไก่ต้องมีการคั่วคั่วในที่นี้หมายถึงว่า เอา
ล้วน
นำ
ล้วนให้
นำไก่ลงไปนะครับ นำไก่ลงไปแล้วก็ ในหม้ออย่างเดียวเลย แล้วก็แล้วก็คน กับไฟใช่ไหมฮะ
อืม
พอพอสุก อ่าเพื่อ เพื่อให้ไม่
ไม่ให้น้ำดำไง ถ้ามันถ้าใส่ไปทั้งน้ำมันจะดำมันเป็นเลือด
อ๋อ อืม อ๋อ เลือดสดๆของไก่เนี่ยจะทำให้
น้ำแกงดำ
น้ำแกงเปลี่ยนเปลี่ยนสีนะครับ
อืม
เราต้องคั่วให้สุกก่อน เป็นขั้นตอนการเตรียมก่อนที่จะนำมาผสมกันนะครับ อ่าพอพอรวนเรียบร้อยเราก็รอ รอให้กะทิกับ น้ำพริกนะครับ เดือดให้เข้ากันนะครับ
ไม่เอาเผ็ดเนาะ เอาเผ็ดไหม
อ่า แล้วแต่ครับ
<laughs>
แล้วแต่เลยเอาสูตรที่เคยเคยทำนะครับ
อืม เติมอีกนิดก็ได้
อ่า
หยวกมันเยอะหน่อย
อย่างนี้เขาเรียกกะ กะกะทิแตกจริงๆเลยนะครับ
<laughs>
<laughs> เด้งขึ้นมาเลย <laughs>
อืม
โอ้โห เห็นไหมครับท่านผู้ชมจะมีมันขึ้นมาบน ระวังนะครับ แม่พยนต์เขาไม่กลัวนะครับ
เสร็จแล้วเอาไก่ใส่เลย
<laughs> อ่า ขั้นตอนสำคัญเลยช่วงนี้ก็เอาพอกะทิแตกแล้วก็เข้ากันได้ดีแล้วก็นำไก่ที่รวนแล้วนะครับ กับไก่ป่านะครับ ใส่ลงไปนะครับ โอ้โห หม้อนี้ขายเท่าไหร่ครับเนี่ย <laughs>
<laughs>
คุณแม่พยุนบอกว่าโอ้ นี่เลย เอ่อ ห้าพันไปเลยเนาะ <laughs>
<laughs> เอาหางกะทิมา
หาหางกะทิอันนี้ใช่ไหมครับ
อันนั้นหาหัวเอาหางมา
โอเค
ทำแกง
อันนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเค
หางกะทิมาทำน้ำแกง
นี่นะครับ เขาเรียกว่าเทคนิคนะครับ ตอนแรกเราใช้หัว ในการต้มให้กะทิแตกผสมกับน้ำพริกที่เตรียมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ผสมไก่ไก่รวนลงไป หลังจากนั้น อ่า คุณแม่พยนต์เขาก็จะเอาหางกะทิรอ รอที่จะใส่นะครับ อ่า
ให้ไก่สุกก่อนโอ้โห
อ๋อ
ได้ไม่เหม็นคาว
อ๋อ ครับ การผสมในขณะที่น้ำเดือดนะครับ จะช่วยให้ไก่กับแกงผสมกันได้ดี ไม่เหม็นคาวเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวตักไปปุ๊บเหม็นคาว
<laughs>
เดี๋ยวลูกค้าบ่นนะครับ โอเค ผมเคยไปทานแกงเขียวหวานนะครับ ที่บนบนห้างไอ้บนโรงแรมนะครับ <laughs> โอเค
เอามาเติมน้ำ
หลังจากนั้นก็เติมหางกะทิ ประมาณ
ครึ่งกิโลเท่ากัน
ประมาณครึ่ง
ของเหมาะอะไร
เกือบเกือบกิโลนะครับ เกือบสองเท่าของเอ่อ
ฝาหม้อ
เครื่องแกงกับหัวกะทิ หัวกะทินี่ครึ่งครึ่งกิโล แล้วก็ผสมไก่ผสมเครื่องแกงเรียบร้อยแล้ว ก็ใส่หางกะทิเกือบเกือบกิโลเหมือนกัน ประมาณเจ็ดประมาณเจ็ดขีดนะครับ หลังจากนั้นก็รอใช่ไหมฮะ
รอเดือด
รอให้เดือดนะครับ ถ้าหม้อขนาดนี้ถ้าขึ้นโรงแรมนี่คาดว่าจะประมาณพันหก
<laughs>
<laughs> เพราะว่าเคยเคยไปทานถ้วยขนาดเนี้ยแปดร้อย
อืม
อ่า ก็เป็นอาหารไทย ชาวนาลับแลงนะครับ จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ได้ นำเสนอให้ท่านเห็น ตั้งแต่ต้นนะครับว่าแกงหยวกเป็นอย่างไร นะครับได้มี การเตรียม ไว้ ก่อนหน้านี้นะครับก็คือเครื่องแกงแล้วก็ นำมาตำนะครับ ครับ อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ใส่หางกะทิแล้วนะครับน้ำในหม้อก็ประมาณสัก
อ่า
หนึ่ง หนึ่งลิตรครึ่งนะครับเกือบสองลิตรนะครับ อยู่ในหม้อ กำลังรอให้เดือดนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี้ คุณแม่พยนเขาจะเตรียม หยวกนะครับ ที่เป็น
แช่น้ำไว้ ไม่ให้มันดำ
แช่น้ำด้วย อาร์ ดี สองห้าหนึ่ง นะครับ เพื่อให้รสชาติดีขึ้นแล้วก็ไม่ให้สีเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับ นี่แหละครับ ถ้าไม่ใส่หยวก คงไม่ชื่อแกงหยวกเนาะ
<laughs>
<laughs> ถ้าไม่ใส่หยวกเรียกว่าแกงอะไร <laughs> แกงไก่
แกงไก่ <laughs>
<laughs> นี่นะครับก็แกงหยวกก็ จะถึง ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว นี่ก็คือ ดึงหยวก ขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำนะครับทิ้งไว้ สัก นิดหนึ่งพอพอพอให้สะเด็ดน้ำนะครับ
รอให้หม้อเดือด
รอให้น้ำในในหม้อแกงเดือดนะครับ โอ้โหนี่ ไม่ดำจริงๆนะครับ ทำไมไม่หั่นชิ้นเล็กๆล่ะครับ
ไม่อร่อย
เหรออ๋อ
<chuckles>
จะ
แกงเปื่อยมันจะเละ
อ๋อ ถ้าเล็กไปจะเละใช่ไหมครับ
จ้ะ
อ๋อหั่นประมาณนี้นะครับ
อืม อร่อยดี
อ่า
มันจะได้ชิ้นหยวก
พอคำเนาะ
อืม
เออนี่ไม่ดำนะครับ
มัน มันดำ
อืม ธรรมดาหยวกนี่เขาก็จะมีใยด้วยแล้วก็มีเขาเรียกว่าอ่า ยางเนาะเขาเรียกว่ายางกล้วย
อืม
จะดำๆนะครับ แต่ เด็กรุ่นใหม่คงไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ <laughs> แกงชนิดนี้ เขาหันไป กินไก่ไก่ทอดนะครับ พิซซ่านะครับแล้วก็หมูกระทะนะครับ คนคนรุ่นใหม่เนี่ย <laughs> เขาชอบมาก แกงหยวกนี่ ถ้าพูดถึงโภชนาการนะครับท่านผู้ชม แกงหยวกจะช่วยให้ ระบบย่อยดีนะครับ คนโบราณบอกว่าอย่างน้อยปีหนึ่งน่าจะกินแกงหยวกนะครับ
<chuckles>
เพื่ออะไรไหม จะได้ไป ล้างลำไส้เนาะ
อ่า
เขาเรียกว่าดีดีท็อก <laughs> ดีท็อกโดยโภชนาการในการทานเข้าไป เพราะว่าหยวกเนี่ยเขาก็จะมีสารนะครับ สารที่ดีนะครับ โดยเฉพาะบางที่เขาจะใช้ตัดหัวปลีนะครับ จะเอาน้ำยางยางที่หยดมานะครับ เอามาเป็นเขาเรียกว่าเอามาทานเอามาอะไรเงี้ยจะทำให้เป็นยาอายุวัฒนะอะไรทำนองเนี้ยครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ผลผลิตทางการเกษตรทุกอย่างนะครับ มีคุณค่าทางอาหารทั้งหมดนะครับ หยวกนี้ก็ได้ น่าจะได้ไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์เอ่อเกี่ยวกับระบบย่อยนะครับ ที่ดี แล้วก็มีเครื่องแกงก็มีพวกพริกพวกอะไรต่างๆ นี่ก็ช่วยให้ต้านทานโรคนะครับ แก้ไข้ได้ไหมเนี่ย
ได้
เขามีแกงหยวกแกงแกงแคเนาะเขาจะกินตอนที่เปลี่ยนเปลี่ยนฤดูกาลเขาเรียกว่าไข้หัวลมนะครับ เขาจะแกงเหล่านี้นะครับ เพื่อมีภูมิต้านทานโรคอะไรต่างๆ เครื่องแกงก็จะมีภูมิต้านทานโรคนะครับ อย่างงานวิจัยนะครับ อันนี้เราบันทึกอยู่ข้างถนนนะครับ ก็จะมีรถผ่านไปมานะครับ ครับ ก็จะมีงานวิจัยนะครับ เครื่องเทศของไทยนะครับ ก็จะทำให้แก้มะเร็งได้นะครับ พวกแกงเลียงอะไรต่างๆนะครับ จะจะช่วยลดเชื้อมะเร็งนะครับ เราเราเชื่อได้ว่าวิถีไทยเหล่านี้ต่างชาติคงจะไม่มีไม่มีให้สอนลูกหลานนะครับ ต่างชาติคงจะกินขนมปังกันเนาะมีมี